สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับ
อ่า
พาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
พยายามจะวางแข้งขวาเอาแล้วครับแสนชัยเริ่มขยับเข้าหาแล้วครับเปลี่ยนการแล้วนี่ครับต่อยหมัดซ้ายเตะซ้าย
ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลนะครับวันที่ห้า กุมภาพันธ์
อ่า
ไปดู
ยกที่หนึ่งครับ
ความสุดยอดของโคตรมวยสารคามครับแสนชัยสอคิงสตาร์
เริ่มที่จะตั้งรับทางได้ครับแสนชัย
ไฟนี้เจอกับเพชรมั่นคงเพชรเฟอร์กัสครับ
ใจเย็นเหลือเกิน
ไฟนี้แสนชัยต่อน้ำหนักให้เพชรมั่นคงถึงสี่ปอนด์เลยนะครับ
ใหญ่กว่าเยอะเลยครับ
แสนชัยชก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนเพชรมั่นคง ชก หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์
ดูแม่
ก็ชกกันเป็นคู่รองครับ
ดึงตัวโยก แข้งนี่
ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลปี
หวาดเสียวเหลือเกินครับ
ห้าหนึ่ง นะครับ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์วันนั้นคู่เอกนะครับ
ดึง
น้องโอ
คืน ซ้ายแม่
สิทธิ์อแพ้คะแนนเฉลิมเดชสอตะวันลุ่งนะครับ
ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วครับแสนชัย
วุฒิเดชลุพบาทชนะสามเอทอรัตนเกียรติ
บอกว่าอย่างนี้ครับ
แล้วก็เด่นลงสิทธิ์จาบูนครับ ชนะกับตันเคนนฤภัย
ดูครับเพชรมันคงขยับเข้าไป
พงศิริปอสิริพงศ์ครับ ชนะโฮกุลสิทธิ์คูวัด
พยายามที่จะต่อยขวา
แล้วก็มีลุงเพชรวอสังประภัยครับ ชนะอภิเดชสอสมหมายครับ
สู้
ศรีพัฒนาเล็กเกียรติปอชัยเดชแพ้น้องแนนเกียรติปทุม แล้วก็วันเฮงมีนโยธินครับ
ยังไม่ได้ชนะนะครับแสนชัยแต่แฟนมวยนั้นเชื่อในกระดูกความเก๋าและก็ที่สำคัญครับหัวจิตหัวใจการยืนระยะของแสนชัยครับ
ชนะน็อกยกหนึ่งน้องบอลเล็กสิทธิ์มูตู ส่วนคู่นี้เป็นคู่รองของรายการครับ ยกที่สอง ก็นำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ศรัทธานั้นไม่ได้สร้าง กันเพียงแค่วันสองวันนะครับ
หลายคนอาจจะเคยชมกันไปแล้วนะฮะ แต่ว่าชมอีกก็ยังเพลินดีครับ ยัง
ดูครับ
เพลินกับความสุดยอดของโคตรมวยสารคามอย่างแสนชัยครับ
กลายเป็นลังเลเลยครับ สำหรับเพชรมัน
ไฟนี้รูปร่างเล็กกว่าเยอะเลยครับ
แกเตะนี่แกเตะเหนือหน้า
แต่เดี๋ยวดูครับวิธีการชก
ขานะครับ
ลีลา
หมัดอีกแล้วครับ
เชิงมวยของแสนชัย
ระวังบนนี่โดนล่าง
สุดยอดขนาดไหนครับติดตามกัน
ครับดูครับ เตี้ยกว่าเยอะสั้นกว่าเยอะครับแต่ต่อยนั้นแม่นกว่าเยอะครับ
ดูฮะ ต่อยไปขู่ไปครับ เพชรมั่นคงนี่ได้เปรียบน้ำหนักสี่ปอนด์ครับแล้วก็รูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าเยอะเลยครับ
เอาโต้ที คงแม่
แม้แต่ว่า เชิงมวย
ครับแข้งขวานั้นแต่ใช้ผลทีเดียวครับนักชกรุ่นน้องจากบุรีรัมย์
ฝีมือนี่แสนชัยดีกว่า เยอะเช่นเดียวกัน นะครับ
แต่แสนชัยนั้นแกมีทั้งลูกขู่
พยายามจะต่อยหมัดครับแลกกับเข่าของเพชรมั่นคง
หมัดกับเข่าสวนกันครับหมดยกที่สอง
มองหน้าครับสบตาแบบว่าขู่รุ่นน้องเลยครับแสนชัย
ดูครับ
ตามต่อยกสามครับ
แม่ยิ้มแย่แย่เลยครับ
ยกที่สาม กรรมการเลิศชายเจตสานนท์ครับผู้ชี้ขาดบนเวที
พยายามที่จะอาศัยรูปร่างที่ใหญ่ยาวกว่าครับขยับเข้าไปแทงเข่า
เพชรมั่นคง
แต่เจออะไรอีกครับนี่ครับเตะขวาไปแม่
ไฟนั้นนี่ใช้สีเสื้อเพชรเฟอร์กัสนะครับ อยู่กับ
ต้นยกนั้นทำได้ดีทีเดียว
พี่วันใหม่สิทธิ์อครับหัวหน้าคณะค่ายมวยสิทธิ์อนะครับก็ค่ายเดียวกับน้องโอนั่นแหละครับ
ตัวซ้ายของ แสนชัยดู แสนชัยก็โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดน
น้องโอสิทธิ์อฮะ
ดูแทงดึงแล้วเจอโต้คืน
โอ้โหดูครับ มาเตะซ้าย
แล้วต่อยท้องครับนี่ครับแล้วจิ้มด้วยเข่า
หลอกเตะหลอกต่อยออกอาวุธได้ตามใจเลยครับทางด้านแสนชัย
ครับ ชุดนี้นี่เริ่มออกอาการครับเพชรมั่นคง
นี่คือสุดยอดมวยไทยในอดีตครับ
ต้นขานั้นเริ่มดูครับแสนชัยถีบ
นำมาให้แฟนมวยได้ชมกันในลำลึกความหลังกันหน่อยครับ
แล้วต่อยท้อง ต่อยด้วยลำตัวครับนวดไปก่อนแล้วก็ถีบ
ที่วิกสังกะสีลุมพินีพระรามสี่เลยครับเมื่อประมาณ
เจอชุดนี้เข้าไปนี่ออกลูกลังเลเลยครับ
สิบสองปีที่ผ่านมา
เพชรมั่นคง
นะครับ
แม่ชื่อเพชรมั่นคงแต่ไม่มั่นคงแล้วครับดูครับ
รายการมวยนัดยิ่งใหญ่แบบนี้นี่ยุคก่อนนี่
เจอฮุกซ้ายเข้าไป จะทำอะไรก็ทำลำบาก
ยิ่งใหญ่จริงๆครับคู่มวยแต่ละคู่ที่โปรโมเตอร์จัดออกมานี่
แสนชัยเริ่มมั่น
เรียกว่าคนดูแน่นสนามครับซึ่งยุคนั้นนี่รายการลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลนี่เป็นผลงานการจัดของเสี่ยเนานะครับ
หัวใจนั้นคมแบบ
เสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์
ไม่แกร่งจริงไม่เก่ง
นี่ครับ รายการมวยนัดใหญ่สามเดือนครั้งครับลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกล
พอจับในก็จะลัดล่าง
พยายามจะลัดล่างแต่ว่า เพชรมั่นคงได้ใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าตีไม่ถนัดนะฮะ ดูครับ
ตั้งกำแพง
ทรงมวย
ตัวเล็กกว่านะกำแพงนั้น
ฝีมือ แสนชัยนี่ดูโอ้โหดูครับตัวเล็กกระชากตัวใหญ่
ก็กระชากทันที
ถึงจะต่อถึงสี่ปอนด์นะครับ
แต่รู้ว่า
แต่เซียนมวยแฟนมวยก็ยังมองว่าแสนชัยดีกว่าเยอะครับ
ราคา
แย่งกันต่อตัวเดียวแล้วครับขึ้นมาก็แพงครับราคาคู่นี้
สบายสบาย
ยิ่งชกไปชกไปนี่ราคายิ่งขยับห่างออกไป นะครับ
ขนาดเล็กกว่า
ก็
ตั้งกำแพง
แฟนมวยคงจะทราบผลกันไปแล้วครับ
แรงไม่ถึงครับ
นำมาให้ชมความสุดยอด ความจัดจ้านของโคตรมวยสารคามครับเสียงแสนชัย จังหวะนี้พยายามจะเตะแล้วโหนครับเพชรมั่นคงแต่ว่าแหม
ความพยายาม
ถึงตอนนี้ยัง ออกอาวุธไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับสำหรับเพชรมั่นคง จังหวะนี้แทงกระจับครับ รุ่นน้องแล้วครับเพชรมั่นคง
เจอซ้ายของ
แม่ชกไปแล้วนี่ดูทรงมวยนี่ดูจะเกรงเกรงศักดิ์ศรีเกรงบารมีของแสนชัยพอสมควรครับ
พอจะตีนี่ก็จะ
กระชากมาครับแสนชัย
กันไว้ได้ครับ
เพชรมั่นคงก็ยังตีไม่ถนัด ดูครับต่อยไปยิ้มไปครับแสนชัยมั่นใจแล้วครับว่าตัวเองนี่เหนือกว่าเยอะครับ หมดสามยกครับ ตามต่อยกสี่ดูครับแสนชัยเตะแล้วคาเตะแล้วพับวงในตั้งขาตั้งกำแพง
ซ้ายแล้วครับ แสนชัยเตะแล้วก็ขาแล้วแทงด้วยขวาสามตั้งกำแพงนี่ครับมวยตัวเล็กตั้งกำแพงแม่มวยตัวใหญ่นั้นทำอะไรไม่ถนัด
ยังเด้งไม่ถนัดครับยังตีไม่ชัดสำหรับเพชรมั่นคง
อืม
ชกกันแค่คู่รองนะครับวันนั้น พยายามจะเล่นเกมเดินเสียบเข่าครับ
เตะขวาสวนเข้าไป
แต่พอจับในโดนรวบเอวแบบนี้
แม่ว่าจับในนี่
ก็ทำให้เพชรมั่นคง
แทบไม่ตกกับเพชรมั่นคง
ออกอาวุธไม่ถนัด
อืม
เอาละครับจังหวะนี้เข็นเอาแสนชัยล้มลงไป
ได้เฮครับ
ต้องต่อเนื่องครับ โดนแข้งซ้ายของแสนชัยโอ้โหเตะกระเด็นเลยครับ
ขึ้นมาเจอซ้ายครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายของแสนชัยนี่จะทำได้ดีเหลือเกินครับ
ยกสี่ยกนี้นี่
แล้วตั้งกำแพงดูครับ
ถ้าเกิดเพชรมั่นคงทำไม่ชัดก็คงจะลำบากแล้วครับราคา
ตัวเล็กนะครับแต่ตั้งกำแพงนี่ เหนียวแน่นครับ
ขยับห่างออกไป
ล็อกลัดล่างนี่อาชีพเลยครับ
ดูครับ เตะซ้ายเตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โห
ซ้ายเตะได้
ดูครับ
เตะเป้าเลยครับ
เลือกเอาเลยครับแข้งซ้ายของแสนชัยเตะแล้ว
ตั้งกำแพงเตะแล้วตั้งกำแพง
ดูครับไปกันใหญ่ครับ
ชากดูครับ
ไปไกลเลยครับชุดนี้เตะซ้ายกระชากหัวทิ่มเลยครับ โอ้โหตัวเล็กกระชากตัวใหญ่ครับ
แสนชัย
อ่านี่ถ้าไม่ใช่แสนชัยคงไม่ได้ขนาดนี้ครับ ตัวเล็กแต่ว่าอย่างอื่นนี่
ท่ายักษ์
เหนือกว่าทุกอย่างเลยครับ กระดูกการผ่านมวยฝีมือ รวมไปถึงหัวจิตหัวใจครับโอ้โหกระชากแทบตกเวทีครับ
เล่น
โอ้โห อ่ายกนี้นี่ลิเกเลิกครับ
ต่อ
สี่ยกนี่คิดตังค์ได้เลยครับใครที่
แล้วก็ต่อราคา
เล่นแสนชัยมา ดูครับเหนือกว่า เยอะจริงๆครับทางด้านแสนชัย ดูครับว่าเพชรมั่นคงก็พยายามแล้วครับแต่ว่า
ว่าแสนชัยนี่เกิด
สู้ไม่ได้จริงๆครับดูฮะ
ถ้าเกิดยุคก่อนหน้านี้
ต่อสี่ปอนด์แต่ก็เหมือนไม่ต่อฮะ
คู่ นะครับ พิกัดตั้งแต่ร้อยยี่สิบ
สมฉายาโคตรมวยสารคามจริงๆฮะ ดูครับ
แต่แสนชัยนั้นต่อยได้ตั้งแต่
แม่มีแฟนมวย
ร้อยยี่สิบสอง
พูดกันว่าแสนชัยนี่เกิดผิดยุคครับ
สามสิบ ต้องบอกว่าเป็น
ถ้าเกิด
ตัวจริงเสียง
ยุคที่พวกชุดของคฤหาสน์
เคยต่อยกับน้องโอสิทธิ์ออน
วังจันน้อยนำขบวนอะไรพวกนี้นี่น่าจะมีคู่ชกเยอะครับชุดนั้นนี่ยุคนั้น
ไปนั้น เงิน
ยอดมวยเยอะครับ
ฉีดค่าทำน้ำหนักอีกห้าหมื่นบาท
พวก
แล้วก็เป็นฝ่ายสอน
หนึ่งอุบลนะครับ
น้องโอสิทธิ์ออนลงมาผ่าน
พวกบุญหลายสอธนิตกุลชุดนี้
ถือว่าเป็น
ถ้าเกิดว่าเจอแสนชัยก็คงจะ
ค่าย
คือแสนชัยคงจะมีคู่ชก
เชิงเป็น
เยอะกว่ายุค
คนหนึ่ง
ที่ตัวเองอยู่ในปัจจุบันแหละครับ
ดูครับแม่จังหวะ
ถึงตอนนี้ราคาไปไกลแล้วครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาต่อรองครับดูครับหมดสี่ยก
โต
อ่า
ยกที่สี่
มันอกมั่นใจครับ
ทำเอาให้เสียเท้าเลยครับ
บอก
ก็สะใจ
กระโดดขึ้นเชือก เรียกเรตติ้งจากแฟนมวยครับสี่ยกไร้ราคานะครับ
ครับความยิ่งใหญ่ของศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรนั้นเรายังมีคู่มวยอีกมากมายครับ
ไปไกลลิฟครับราคาต่อรอง ยกสุดท้ายครับ
พร้อมที่จะนำเสนอ
ดูแล้วคงพลิกลำบากเพราะว่าเพชรมั่นคงนี่
สู่สายตาของแฟนๆมวยนะครับ
เป็นมวยเข่าที่อาวุธน้อยแหละครับ
มีโอกาสเมื่อไหร่เราจะนำมาเสนออีกครั้งครับ
เป็นมวยที่ ไม่ค่อยจะมีอาวุธเสริมครับ
และที่
ไม่ว่าจะเป็นหมัดไม่ว่าจะเป็นศอกนะครับ
สำคัญครับ ท่านในสนามครับ
ถ้าเกิดว่าตีเข่าไม่ได้นี่ก็คงคืออาจโอกาสแพ้สูงเลยครับ
แล้วก็ ดร.พงษ์เสนาภูครับ
แล้วช้ากว่าครับดูฮะ แสนชัยตอนนี้เหมือนซ้อมใหญ่ครับ
ที่สำคัญก็คือเสี่ยเนาครับโปรเตวิรัตวัชระรัตนวงศ์ครับ
หลอกเตะหลอกทีบ
ที่เอื้อเฟื้อภาพสวยๆอย่างนี้ให้กับทีมงานสังเวียนมวยสยามนะครับ
หลอกต่อย ฉากออกข้างดูครับจุกจิกโอ้โห สมฉายาจริงๆครับ
งานสยามกีฬาทีวีครับ
ไร้เทียมทานนะครับ
ที่คนรักกีฬาครับ
บรรดาสื่อมวลชนทุกสำนักนี่
บนเวทีนั้นเตรียมการเรียบร้อยแล้วครับ
ตั้งฉายาให้ครับว่าเป็นยอดมวยไร้เทียมทาน
แม่จะต่อยหมัดนี่ต้องต้องบ้อกเลยครับว่าต่อยหมัดนี่ยังไงก็สู้แสนชัยไม่ได้ครับ
โอ ดูครับสอนมวยเลยครับ ไม่มีทางต่อกรครับด้วยประการทั้งปวงสำหรับทางด้านเพชรมั่นคงไฟนี้
จังหวะความรวดเร็วครับดูครับ อ่า มีเหลี่ยมมีกระชากตี
ยุคนั้นนี่ต้อง ต้องบอกว่าโปรโมเตอร์ที่ปวดหัวครับว่าจะหาคู่ชกจากไหนมาให้แสนชัยนะครับ
ต่อยไปยิ้มไปครับแสนชัย
เพราะว่าต่อยทีนี่ต้องก็ต่อคู่ชกต่อน้ำหนักให้คู่ชกประมาณนี้แหละครับ ต่อทีก็สามปอนด์สี่ปอนด์ครับ
นี่ครับแม่เจ้าน้อยต่อหาง
มีถึงห้าปอนด์ฮะ
นานๆจะได้เห็นนะครับแม่
ก็ ถึงจะ ได้เสียแล้วครับถ้าเกิดว่าต่อน้ำหนักเท่าก็คง
แล้วยุคนี้นะครับใครที่จะโชว์อย่างนี้เนี่ย
ลักษณะแบบนี้นะครับ
โดนแฟนมวยบ่นแน่
แสนชัยปัจจุบันก็ยังชกอยู่นะครับเดินสายชกต่างประเทศ
ว่าแสนชัยนี่โชว์แล้ว
สัมมนามวยไทยบ้างแล้วก็
ไม่น่าเสียดายครับ
เป็นครูมวยเปิดยิมนะครับหยกขาวแสนชัยยิมที่สุขุมวิท นะครับ ส่วนเพชรมั่นคงก็เลิกมวยไปแล้วครับน่าจะไปเป็นครูมวยเช่นเดียวกัน
ฟอร์มใหม่ครับเพชรมั่นคงแม่
ก็ไม่มีปัญหาครับโคตรมวยสารคามครับเอาชนะคะแนนเพชรมั่นคงเพชรโฟกัสได้อย่างขาดลอย
เพชรมั่นคงไฟนี้แสนชัย ตั้งเป้าจะเจอกับโอโรโนโอเปโกแชมป์
นะครับก็ฝากแฟนมวยติดตามด้วยนะครับ
แอฟริกันเก่าที่เขาเคยแพ้มาในไฟล่าสุดครับ
ช่อง หนุ่ยไดโน Channel ครับมีคู่มวยสำคัญคู่มวย
แพ้ชนิดที่ตัวตัวเองเจ็บตัวด้วยครับแม่มีแผลแตกเวอะไปหมดครับ
ที่แฟนมวยอยากชมในอดีต แบบนี้มาให้ชมกันทุกๆวันนะครับทางช่องหนุ่ยไดโน Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชม คู่มวยสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับ
นี่ครับเหมือนกับซ้อมใหญ่เลยครับแสนชัย
ก็คู่นี้อาจจะไม่ดูเดือดเลือดพล่านนะครับแต่ นำมาให้ชมความสุดยอด
ยกสุดท้ายยังพูดได้นะครับดูครับ
ความเก่งกาจความคลาสสิกของทางด้านโคตรมวยสารคามอย่างแสนชัยครับ ว่ายุคก่อนนี่ชกยังไงนะครับ
ใช้เท้าได้ดีเหนือกว่าใช้หมัดเลยครับ
ไฟนี้ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับที่ลุมพินี ไม่มีปัญหาแล้วครับรอเสียงระฆังดังครับ
ไม่แกล่งจริงนี่ผ่าน
หมดยกสุดท้ายครับ มันอกมั่นใจครับ ส่วนเพชรมั่นคงก็
ไม่ต้องให้กรรมการชูมือนะครับอย่างนี้
รับสภาพครับสู้ไม่ได้จริงๆนี่ครับวันใหม่สิทธิ์อครับหัวหน้าคณะของเพชรมั่นคงก็ร่วมยินดีกับ
แม้กระทั่งวันใหม่สิทธิ์อก็ต้องยอมรับนะครับ
ทางด้านแสนชัย
เป็นอัจฉริยะของแสนชัย
นี่ครับ